เดี๋ยวมีสี่นับจากบนมา
ครับ ช่องไหนครับ ช่องกลางนี้เลยนะครับ
ตอนนี้ก็ได้ตัดมาอีกตัวหนึ่ง
นี่ ผมกดให้เลยนะ โอ้โหพี่ โชคดีมากเลย
อะไรครับ
ได้ชุดเติมลมพี่10,000 กว่าบาท โอ้โหแม่นมากเลยพี่
มากเลยนะ ขอชุดนี้มันเป็นหมื่นเลยเหรอ
ชุดหนึ่งเป็นหมื่นเลยครับชุดนี้
มีอะไรบ้างนะ
เนี่ยครับจะมีตัวเครื่องนะครับมีแบตเตอรี่ให้3ก้อนนะครับมีแท่นชาร์จมีกระเป๋าให้
โอเคเลยวัดป่านเลย
ครับแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งของพี่จะเป็นชิ้นนี้นะไฟฉายนะ
โอเคครับโอเค
โอเคครับผมขอบคุณมากเลยครับพี่ โหได้รางวัลใหญ่ด้วย ครับโอเคครับผมเดี๋ยวผมจะส่งมาให้ครับพี่
ครับโอเคครับ
ครับครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ครับผมก็ลูกค้านะครับจากจังหวัดสุราษฎร์นะครับก็มาซื้อกับเราทางออนไลน์นะครับก็ให้เราขูดรางวัลให้ตัวนี้ก็ลูกค้าเป็นคนเลือกเองนะครับก็ได้รางวัลใหญ่เลยเหมือนกันนี่ชุดนี้เลยครับชุดปั๊มลมนะครับ10,000 กว่าบาทนะครับกับอีกหนึ่งชุดนะครับเป็นชุดไฟฉายนะครับตัวนี้ไฟฉายปากกา ก็เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวเราจะส่งพร้อมกับของมาให้นะครับมูลค่าวันนี้ลูกค้าซื้ออยู่ที่ 20,000 กว่าบาทเลยครับยังไงก็อย่าลืมเข้ามากันเยอะๆนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางหน้าร้านนะครับหรือว่าช่องทางออนไลน์นะครับก็จะมีสิทธิ์ได้ลุ้นรางวัลอย่างนี้ทั้งหมดเลยนะครับผม ครับก็ไงก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ไงพบกันในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับ